สวัสดีครับ พบกับผมณัฐวัฒน์ BOM กับเกม ARK เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลงถ้ำไอ้ถ้ำเยตินะ เพื่อที่จะมาจับไอ้หมาป่าในถ้ำนี้กัน เพราะว่าหมาป่าในถ้ำนี้มัน ค่าพลังดีนะ เลเวลมันเยอะ เลเวลเกิน100แทบทุกตัวแน่นอน เดี๋ยวจะมาจับมันกัน โดยเราจะใช้แมงมุมนี่แหละไปจับ ไม่ใช่จับดิ เรียกว่า ฆ่ามันดีกว่านะ ฆ่ามันเพื่อจะแบบเอาชิปมันมาเอาไปชุบไง เพราะว่าไอตัวในถ้ำนี้มันจับไม่ได้นะ มันจับในถ้ำไม่ได้มันยิงให้สลบแล้วจับไม่ได้ มันต้องเก็บชุบอย่างเดียวนะ เพื่อเอาไปชุบ แล้วเราถึงจะจับมันได้ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้แมงมุมนี่แหละ ในการไปจับมัน เพื่อเอาชิปมาชุบ เย่เย่ เดี๋ยวผมต้องซื้อแบบนี้ก่อนนะ ซื้อเป็น ยากันสภาพอากาศก่อน ที่สกิน 15 แอมเบอร์ซื้อไป ที่จริงผมมีชุดไอ้ที่กันหนาวที่ดีกว่านี้อยู่นะ เฮ้ยไม่ดี ไม่ใช่ดีกว่านี้ดิ มันเป็นชุดหนังแบบกันหนาวได้ ถ้าอยู่ในแมปทั่วไปแบบกันหนาวได้แบบดีเลยอะ แต่พอลงมาถ้ำนี้ เอาไม่อยู่จริงๆว่ะ ถ้ำนี้มันหนาวมาก จำเป็นต้องเสียแอมเบอร์ซื้อจริงๆจริงๆว่ะ ไม่งั้นหนาวตายแน่นอน โอเค เราจะไปหาจับกันเลย นั่นไงหมาป่าเรียกว่าอะไร ไม่ใช่แมงมุมนี่แหละนะ ปลอดภัยที่สุดแล้วในการจับ คือถ้าผมลงไปตีมันเองนี่แบบบอกเลย ตายแน่นอนครับ ตายยังเขียด ดูแต่ละตัว เลเวลนี้เกิน100หมดเลย แล้วกว่าผมจะตีมันตายนะ ผมน่าจะตายเองก่อนด้วยแหละ ขอเวลสัก200นะ มีไหมโอ้นี่280โอเค ไอตัวนี้แหละไอเวลสักกันวะตัวไหนเลือดเยอะกว่า อันนี้เพศอะไร อันนี้เพศเมีย อันนี้เพศเมียทั้งสอง โอเค เดี๋ยวเอาตัวเยอะแล้วกัน เดี๋ยวผมว่า ไอ้ ตีสองตัวนี้แหละนะเพราะว่า มันต้องลงไปเก็บคลิปมันด้วยไงเวลามันตาย ถือตรงนี้น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วแหละลงไปไอ้พวกนี้น่าจะไม่มาตามผมนะเนี่ยนะไอ้พวกลิงไอ้พวก ค้างคาวอะไรเนี่ย พวกเยติ โอเคเดี๋ยวเอาสองตัวนี้แหละ สักตัว นี่แหละใช้แมงมุมนี่แหละตี โกงสุดแล้วเพราะว่ามันจะไม่สวนแล้วนะถ้าเราใช้แมงมุมตีเนี่ย มันจะไม่โจมตีเรา อาจจะโจมตีแค่ทีสองทีแหละแล้วมันก็จะไม่โจมตีเราต่อ นี่แหละข้อดีของแมงมุม คือตีฟรี ไอ้ตะขาบก็ทำได้นะจริงๆอ่ะ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบตะขาบอ่ะ ผมเลยใช้แมงมุมดีกว่า ตีต่อไปตีต่อไป ขอชิปหน่อยนะพี่หมาป่า พี่จะต้องมาเป็นสัตว์เลี้ยงผมนะ อุ้ยแต่มีหน้าหมดเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน เดี๋ยวตีให้เลือดมันเหลือสัก500นะเดี๋ยวผมจะลงไปตีมันเอง น่าจะเร็วกว่า เหลือประมาณ500เฮ้ยไม่ดีกว่าวะเอาให้ตายเลยดีกว่า แมงมุมตีให้ตายเลยดีกว่า ต้องลงไปตีแบบ เราเน้นปลอดภัย เอ้ยอย่าเข้าซอกดิพี่ พี่อย่าเข้าซอกดิพี่ โอเคเดี๋ยวเอาศพไว้นี่ก่อน ต้องตีอีกตัวก่อน เฮ้ยอย่าพี่อย่าเด้งไปทางนั้น พี่ต้องเด้งอยู่แถวๆนี้เฮ้ยตกไหมเนี่ยอย่าตกหน้าผานะ โอเค ได้แล้วเวลอัพพอดี มาเอาชิปแบบปลอดภัยปลอดภัยนะ เฮ้ยเดี๋ยวกดผิดกดผิดไปกดถือศพทำไมเนี่ย วางลูกวาง เอาชิปพี่มานะพี่ อีกตัวเอาดีไหมเนี่ย ตัวนี้ไม่ต้องเอาดีกว่ามันเพศเมียเหมือนกันนะ เอาชิปอันเดียวพอละ โอเคข้าเอาเนื้อไป โอเค ได้ชิปหมาป่ามาแล้วเดี๋ยวอัพเวลให้ลูกก่อนเป็นน้ำหนักแล้วกัน น้ำหนักน้อยเหลือเกิน โอเค เลเวล280ถือว่าโหดอยู่ถือว่าโหดอยู่ ในระดับ normal เนี่ย ใช้ normal ดิ medium โอเคไหนๆก็มาแล้วนะ เดี๋ยวไปเอา artifact ด้วยเลยดีกว่า มาให้คุ้มมาทีต้องมาให้คุ้ม เราจะมุ่งหน้าไปเอา artifact กันต่อเลย artifact ถ้ำนี้ผมว่าได้ของโคตรดีนะ drop ของโคตรดีเลย ผมมาแล้วมันผมได้อันนั้นอะเป็น บูปินปืนลูกซองกับปืนไรเฟิลนั่นแหละ แล้วก็มันจะ drop อันนั้นมาให้ด้วยนะไอ้พวกชุดดำน้ำ หน้ากากกันเกียร์อะไรอย่างเงี้ย ถือว่า drop ของดีนะถ้ำนี้ ชุดดำน้ำที่ผมใช้อะผมไม่ได้ craft มานะ ผมได้มาจากถ้ำนี้ล้วนๆเลย ขี้เกียจ craft เองด้วยแหละ เลยต้องมาหาของในถ้ำนี้ เป็นถ้ำที่ drop ของดีมากสำหรับผม ถ้ำเยติกับถ้ำพิษมันจะ drop ของแบบโหดๆนะ ก็ตามสภาพถ้ำเลยนะถ้ำไหนโหดก็ต้อง drop ของโหดๆหน่อย เดี๋ยวมันจะไม่คุ้ม ตอนนี้เราก็เดินทางต่อไป ไม่ต้องรีบ ไปเรื่อยๆน้ำเป็นพิษครับลงน้ำนี่แบบเสียเลือดเลยเอ้ยติดบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้มันติดบั๊กว่ะ ไม่เป็นไรไปต่อไป มีตัวอะไรไหมเว้ย ปกติมันจะมีพวกหมาป่าพวกเยติเกิดเยอะนะไอ้ตรงบริเวณนี้เนี่ย เว้ยแต่ครั้งนี้ไม่เกิดว่ะ สงสัยสุ่มสปอนมั้ง โอ้ stamina หมดแล้ว stamina ก็น้อยด้วยลูกแมงมุม โอเค ที่จริง ลงไปวิ่งมันจะถึง มันจะไปเอา artifact ได้เร็วกว่านะถ้าเราลงไปวิ่งเองอะ หรือมีม้าป่า แต่ผมยังไม่มีไง คือถ้าลงไปวิ่งนี่แบบมันจะถึงเร็วกว่าขี่แมงมุมไปนะ ว่าแมงมุมมันช้าไง แต่ว่ามันก็จะเสี่ยงตีนนะถ้าลงไปวิ่งเองเนี่ยดู โดยเฉพาะไอ้จุดนี้แหละ คือถ้าเราวิ่งมาเองนี่บอกเลย ไอ้จุดนี้เสี่ยงสุดนะเพราะว่ามันจะมีไอ้พวกนี้ดักอยู่ไง ถือว่าลำบากสุดเลย เท่าที่ผมลองลงมาดูนะ สับตีแตกมาดีนะต้องเตรียมเลือดมาเยอะๆไอ้ขวดยาเพิ่มเลือดอะ ไม่งั้นตายแน่นอน แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ตายเพราะไอ้พวกไอ้สัตว์ในถ้ำนะ ผมจะตายเพราะหนาวตายมากกว่า เพราะว่าถ้ำนี้มันหนาวมาก ถ้าเราไม่ซื้อไอ้ยากันสภาพอากาศมา หรือใส่ชุดกันหนาวหนาๆ เอาไม่อยู่จริงๆถ้ำนี้ ไงเหนื่อยเร็วเหลือเกิน stamina ฝั่งไหนเนี่ย น่าจะฝั่งนี้ ตรงนี้โอเค โอ้เหนื่อยแล้วลูกผมเหนื่อยแล้ว โอ้โห stamina หมดเร็วเหลือเกิน โอเคเดี๋ยวให้ลูกรี stamina ก่อน เดี๋ยวพักตรงนี้น่าจะไม่มีตัวอะไรมาหรอกมั้ง เฮ้ยหรือผมจะวิ่งต่อไปเองดีวะ เนี่ยมันใกล้จะถึงแล้วนะเนี่ย ถ้าข้ามไปนะ ข้ามน้ำฝั่งนั้นไปได้ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ เดี๋ยวลง วิ่งไปเองดีกว่าวะ เดี๋ยวจอดลูกแมงมุมไว้นี่แหละ ลูกมาส่งพ่อให้ขึ้นทางพอนะเดี๋ยวพ่อไปต่อเอง รอพ่ออยู่นี่นะลูกโอเคไป โอ้มีหมาป่าด้วยหมาป่าแล้วไงกลัวที่ไหน อาวุธที่ดีที่สุดคือตีนครับ มีตีนก็ต้องวิ่ง โอเคมาถึงแล้ว Artifact ขอพี่เถอะนะน้อง โอเคได้แล้วไปกลับกันเลยเฮ้ยหมาป่ามันตามว่ะ ตีไปพี่ผมไม่สนพี่หรอก ผมจะไม่เสียเวลามาตีพี่หรอกนะ ไป โอเคพอกลับมาแล้วลูกไปกลับบ้านเรากัน อยู่ที่จริงผมว่าผมวิ่งไปเองก็ได้มั้งนี่ แล้วค่อยเรียก request ลูก กลับมาหาเราอีกที เฮ้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผม เอาลูกผมทิ้งไว้ในถ้ำนี้แล้วเรียก request มันจะออกมาให้ไหม อันนี้ไม่ชัวร์นะว่ามันจะเรียกได้ไหมเพราะผมไม่เคยลอง แต่ไม่ลองดีกว่า อย่าเสี่ยงเลยเดี๋ยวลูกเราหาย เราพากลับไปด้วยนี่แหละ โอเค แหมเหนื่อยเร็วจริงๆรอ stamina รีต่อไป โอเคเดินทางกันต่อ แต่ขากลับมันน่าจะไม่ค่อยมีสัตว์ตัวไม่ค่อยมีสัตว์อะไรมานะมาขวางเรามาขวางทางเรานะ เท่าที่ลองลงมานะขากลับมันจะมีน้อยกว่าขามา เหนื่อยอีกแล้ว ปล่อยรีไปปล่อยรีไป โอเค เห็นไหมตรงนี้หายหมดเลย ตอนเรามาเห็นอยู่เต็มเลยไหมแต่พอเรากลับ ไม่มีซากตัว สงสัยมันไป สุ่มสปอนตรงใหม่มั้ง น่าจะอย่างนั้น โอเคเดี๋ยวลงทางลัดเลย ได้ไหมเนี่ย โอเคขึ้นได้อยู่ เดินยาวๆเดินยาวๆ พักก่อนพักก่อน ก็ลงทางแบบปลอดภัยมันจะเสียเวลาหน่อยนะ เราเน้นปลอดภัยไง เราไม่ได้เน้นเสียงตรีน หิวแล้วกินไป เอาอ๋อลูกเราหิวเราไม่ได้หิว เออว่ะไม่ได้ให้อาหารลูกเลยนี่ว่ะ โอเคทนหิวไปก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อให้ ออกจากถ้ำก่อน เดี๋ยวพ่อแบ่งเนื้อให้ อยู่ในถ้ำมันอันตราย ไปกันต่อ นี่แหละพอจับหมาป่าได้ผมว่าจะมาฟาร์มในถ้ำนี้นะฟาร์มเลเวลในถ้ำนี้ คือถ้าผมลงมาฟาร์มคนเดียวน่าจะไม่ไหวว่ะ ว่ามีหลายตัวนะ ถึงผมจะได้อาวุธแรงแต่ว่าตัวผมก็ไม่ตัวผมก็บางไง ผมก็ไม่ได้มีเกราะที่แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นชุดเกราะผมไม่ได้แข็งขนาดนั้น ชุดเกราะที่ผมใส่นี่ก็ธรรมดาเลยนะ ไม่ใช่ชุดเกราะบูปินอะไรเลย ไม่ใช่ชุดเกราะขอบสีฟ้าขอบสีเหลืองขอบสีม่วงอะไรเลย ชุดเกราะธรรมดาเพียวๆเลยครับ เลยคิดว่าต้องเอาหมาป่ามาลงถ้ำกับเราด้วย มันจะได้แบบสะดวกสะดวกหน่อย จะได้มีคู่หูในการช่วยเราหน่อยในการฟาร์มเลเวล โอเค ถึงแล้ว พอกลับมาแล้วลูกนกอาจิน กลับมาได้อย่างปลอดภัย โอเค เดี๋ยวแบ่งเนื้อให้ก่อน ชิบหายแล้วไม่มีเนื้อด้วย อ๋อ ลูกแมงมุมเราหิวแล้ว เดี๋ยวพ่อไปหาเนื้อมาให้ลูกก่อนนะแป๊บหนึ่ง โอ้ค่ำแล้วว่ะ เอ้ยนี่ผมเข้าถ้ำนานขนาดนั้นเลยเหรอ แหมรู้สึกว่าค่ำเร็วเหลือเกิน เนื้อตัวไหนดีเอาอังเคโลก็ได้ปะ อังเคโลจ๋าพี่ขอเนื้อน้องหน่อยนะจ๊ะ อย่าว่ากันเลยนะขอเนื้อหน่อย โอเค ไปแบ่งเนื้อให้ลูกเรากันเลย โอ้โหได้มา10ไม่เป็นไรให้หมดเลย แลกกับการพาพ่อลงถ้ำพ่อยกเนื้อให้หมดเลย โอเคเดี๋ยวจอด แมงมุมไว้นี่แหละเดี๋ยวเราค่อยเรียกกลับก็ได้ เดี๋ยวไปแลก artifact กันเลย แล้วก็ไปชุบมาป่าเลย เดี๋ยวชุบอยู่เสานี้เลยเนาะ เสียงอะไร เสียงเหมือนไอ้กีก้าเดินเลยอ๋อไม่ใช่แมมมอส แหมนึกว่ากีก้า คือมืดเหลือเกิน โอเคเดี๋ยวแลก artifact ก่อนนะ ดูสิได้อะไรดีๆมาบ้างไหม ได้อะไร โอ้ได้เป็นไอ้นี่ว่ะ บูปิ้นชุดทีเล็กหน้ากากชุดกันน้ำแล้วก็ธนู บูปิ้นปืนลูกซอง ดูสิ damage เท่าไหร่ แรงกว่าของเดิมเราไหม โอ้227ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อันนี้แหละ เกาะ106เฉยเฉยเฉยๆแต่ได้นี่มาก็ดีอยู่ไอ้ เนี่ยหน้ากากชุดกันน้ำแล้วก็ธนู เฮ้ยธนูแรงอยู่ธนูแรงอยู่ damage 171 471โอเคเดี๋ยวผมชุบมาป่าเสานี่นะ เดี๋ยวใช้ลูกเรานี่แหละเป็นตัวแทงเป็นตัวล่อ เฮ้ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นใช้อันนี้ดีกว่าป่ะ น่าจะง่ายกว่า ไม่อันไหน damage แรงกว่ากันวะอันนี้แรงกว่าโอเค เป็นลูกดอกธรรมดาแหละ ได้อยู่ได้อยู่ ลูกดอกยาสลบธรรมดา เดี๋ยวมาชุบกันเลย ไป มาเฮ้ยยิงไม่โดนว่ะ ลูกแทงพ้องหน่อยลูก เฮ้ยมันจะตายก่อนไหมเนี่ย โอ้ธนูแรงไปเปล่าวะ น่าจะได้อยู่มั้งโอเคไม่น่าตายหรอก อุ้ยหืดนะเนี่ย พี่มาป่าพี่รีบสลบเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลูกผมจะตายก่อน พี่ เปลี่ยนมาเล่นแล้ววะ เอามาโอ้ย เอาเดี๋ยวกดผิด แหมพี่แกตีจนผมจนมุมเลยเมื่อกี้ สลบยัง พี่หลายนัดแล้วนะพี่เมื่อไหร่จะสลบพี่ อีกดอกนะก็น่าจะสลบแล้วแหละ ไม่สลบว่ะอึดเหลือเกิน อีกดอกสองดอกแล้วมั้งไกลแล้วไกลแล้วสองดูเมื่อกี้ สลบยัง โอเคแหมอึดจริงๆ เลเวลพี่แกเยอะด้วยแหละ โอเค เนี่ยคูณ10ไปก่อนเลย เออว่ะไม่มีเนื้อนี่หว่าตัวผมลืมไป โอเคระหว่างรอค่าอาหารลด เดี๋ยวเราไปฟาร์มเนื้อดีกว่า ไหนดูซิลูกผมเลือดเหลือเท่าไหร่ โอ้โห <laughs> เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย แหม่ ลูกนกเราเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย โอเคแต่ก็ยังไม่ตาย คือผมไม่ได้เอาเตรียมกำแพงขังมันมาด้วยไง ไอ้ต้องให้นกผมมันเป็นตัวแท่งแทนอะ ลืมไงลืม โอเคแต่ก็ได้อยู่ลูกเรายังไม่ตาย เดี๋ยวไปหาเนื้อก่อน โอเคพ่อได้เนื้อมาแล้วลูกหมาป่าอยู่ไหน อ่ะอยู่นี่โอเค โอเคเดี๋ยวหยอดเป็น เนื้อน่องเลยได้เนื้อน่องมา โอเค เนื้อน่องทีเดียวติดเลย ฮ่าฮ่า ได้หมาป่ามาแล้วนะครับ กับ Dire Wolf เลเวล119 โอเค ขี่ได้เลยนะหมาป่า ไม่ต้องใช้อ่าน is โอเค เดี๋ยวผมจะใช้หมาป่านี่แหละนะ ในการลงถ้ำ เพื่อที่เราจะไปฟาร์มเลเวล โอเค follow follow ลูก ไอเดี๋ยว follow ตัวเดียวดิ โอเค ตามพ่อมานะ ลูกนก เดี๋ยวพ่อขอไปทดสอบพลังลูกหมาป่าก่อน ทีเล็กอีกแล้ว มาวัดกันหน่อย เลือด 2,000 ด้วย 2,000 แล้วไง เลือด 2,000 แล้วไง แล้วไงล่ะครับ แล้วไงล่ะครับ มาครับ มาดิครับ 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 เรียบร้อย อย่า ทีนี้ผมคุมพี่ ถิ่นนี้ไม่ใช่ถิ่นพี่คุมแล้ว อ้าว พี่เสือ พี่เสือ พี่เสือก็มาใช่ไหม มา มา มาเลย เฮ้ย ไปยาวๆ ไปที่ถ้ำยาวๆ เฮ้ย โอ้โห ลืมกระโดดออกว่ะ โอ้โห เลือดลูกเราเลือดเลย โอเค ไม่เป็นไร มีเลือดเยอะอยู่ ลูกเราไม่ตายง่ายหรอก โอเค จึ๊บ กระโดดลง โอเค มาถึงแล้ว stop ลูก หยุด หยุด ลูกนกหยุด เดี๋ยว up level ก่อน เป็น damage แล้วกัน damage เยอะๆเลย เน้นแรงๆ เน้น damage แรงๆ โอเค เดี๋ยวจอดไว้ในนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ม้าป่าเลยนะ ในการลงถ้ำ เพื่อช่วยผมฟาร์มเลเวลได้สะดวกยิ่งขึ้น ก็คงต้องจบไว้เท่านี้ก่อนนะ part นี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ part หน้า